สวัสดีช่วงเช้าๆค่ะลูกค้าสวัสดีช่วงเช้าๆของวันที่ 21 ค่ะ 21 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้ามาชมวิดีโอการทำงานของคูโบต้า L3408 ปี 52 ค่ะลูกค้า เราจะมาดันแล้วก็ไถดูค่ะ จะมาชมวิดีโอการทำงานจริงเลยค่ะลูกค้า เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ L3408 34 แรงม้าค่ะ เครื่องยนต์3สูบ เป็นรถจดทะเบียนปี 52 ค่ะคันนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ใบมีดด้านหน้าผานบุกค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้ผานพวนก็ได้นะคะ ลูกค้า ผานบุกผานพวนได้ค่ะ 34 แรงม้าคันนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 199,000 บาทค่ะลูกค้า 199,000 บาท ในราคานี้คือแม่ค้าพร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยค่ะ เราก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้ซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอุปกรณ์เช็คระบบไฟค่ะลูกค้า ค่ะแล้วก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของคูโบต้า L3408 ปี 52 ไปแล้วนะคะลูกค้าคันนี้เล่มเอกสารครบค่ะเล่มเอกสารครบเลย ลูกค้าท่านใดสนใจรถไถ34แรงม้าคันนี้ค่ะโทรสอบถามแม่ค้าได้ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเราได้ที่ขอนแก่นค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถค่ะอยากจองลูก อยู่ใกล้ค่ะอยากจองอย่างเงี้ยค่ะอยากจองออนไลน์ได้ค่ะลูกค้า มัดจำขั้นต่ำก็ 10,000 บาทค่ะทางร้านก็เก็บงานให้ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนที่เหลือจ่ายกับสไลด์ปลายทางได้เลยค่ะลูกค้า สวยค่ะคันนี้เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้านี่สีเดิมทั้งคันเลยไหมคะก็จะ เช็คซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนแล้วก็ระบบไฟให้ค่ะไฟท้าย ที่มันแตกก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะลูกค้า ก็ เช็คซีลสี่ล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ ไฟหน้าก็แตกค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนไฟหน้าให้ใหม่ คันนี้สีเดิมๆสวยแล้วค่ะลูกค้า ทางร้านเราขายเงินสดนะคะขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ก็ใช้งาน 2,900 ชั่วโมงค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบ34แรงม้าค่ะ ต้องคันนี้เลย ไว้ใช้งานในไร่ในสวนค่ะ คันไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากค่ะ ลูกค้าคันพอดีพอดีค่ะ นะคะก็เปิดราคาขายที่ 199,000 บาทค่ะ ส่งฟรีภายใน 250 กิโลเมตรแรกค่ะ ลูกค้าท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกมาชมรถจองแม่ค้าออนไลน์ได้ค่ะ ลูกค้าทักแม่ค้าเลย หรือว่า add ไลน์ที่เบอร์ 098-2601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ add ไลน์แม่ค้าเลยแม่ค้าจะแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าทางไลน์ได้ค่ะ ร้านเราก็เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะลูกค้าโทรนัดแม่ค้าได้เลย ว่าจะมาดูรถค่ะ แล้วก็สอบถามได้เอาวันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3408 เพียงเท่านี้ค่ะลูกค้าฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ของร้านรถไถเหล่านี้ขอนแก่นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ